สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่เส้น จะไปอะไรนะ เพชรบูรณ์ <laughs> บอกเส้นทาง ว่าจะไปเขื่อนป่าสักนะครับคลิปนี้ว่าจะไปเข้าไปเขื่อนป่าสัก <coughs> เห็นภาพสวยๆก็เลย เก็บบรรยากาศ ถนนมาให้ดู ตัวนี้มันช่องทางเขาขาด <laughs> เขา ลักษณะเขาเจาะช่องทางเขาขาด ถ้ำนาคาเฮ้ยหลบซ้ายถ้ำนาคาได้ไหม เที่ยวถ้ำนาคาไหม โอ้ถนนไม่ดีนะ ทำไมเขาเขียนป้ายว่าถ้ำนาคาเป็นที่เที่ยวไม่เคยมานะ เขาขึ้นเขานะรถเขาคานเหมือนเต่า ช่องเขา เก็บภาพบรรยากาศ แต่ไม่รู้ถนนหมายเลขอะไรเนาะ เก็บภาพไม่เคยมานะใช้บริการสิริ สิริพามา <laughs> ใช้บริการสิรินะครับ จังหวัด ลพบุรี ลพบุรี ถนนเส้นนี้มันถนนเส้นหมายเลขอะไรนะ แถวนี้มีแต่ป่าเขาลำเนาไพรเนาะ บรรยากาศดีมีแต่เขามีแต่หินไอ้นั่นเขาหินไอ้ หินปูนว่ะ เขาหินปูน เขาหินปูน ว่าจะเข้าไปเที่ยวเขื่อนป่าสักหน่อย รุ่งอรุณ รุ่งอรุณศิลา รุ่งอรุณศิลา ศิลานี่เป็นหินนะ รุ่งอรุณศิลา มอไซค์ก็จอดพักข้าง แคมทาง เมื่อกี้มอไซค์ก็จอดพักแคมทาง เมื่อกี้เห็นป้ายลพบุรีนี่หว่า อ๋อ ลพบุรีก็เมืองลิงไงเนาะ ลพบุรีเมืองลิง แต่เขื่อนนี้เขาจะอยู่เพชรบูรณ์ไหม เนี่ยเพชรบูรณ์ ตาก็อ่านได้ป้ายเดียวเนี่ยพี่น้อง พุทธบาท เข้าช่องซ้าย ชัยบาดาลเพชรบูรณ์ตรงไป ชัยบาดาลพระพุทธบาทออกซ้าย อำเภอพระพุทธบาท ออกซ้าย เพชรบูรณ์ตรงไป อะไรเนินสูงเลี้ยวขวา เนินสูงเลี้ยวขวา ขนม ขนมไอ้นั่นหน่อย
อะไร
ขนมเหยียบตีนสาง
อืมในในถุงอ่ะในถุงอ่ะ
ขนม ขนมตีนสาง
อะไรในถุงอ่ะ
มันอะไรแล้ว รถเขียวแล้ว มะม่วง
ได้กินแหละ
ไม่ได้กินแล้วมะม่วง
เขียวตรงไหนวะ จะไวแท้
เด้อ ถนนหมายเลขสองหนึ่งนี่ว่ะ อ๋อ ถนนหมายเลขสองหนึ่ง ถนนหมายเลขสองหนึ่ง เนี่ย ป้ายหมายเลขถนนก็เขียนไว้ข้างทาง
เดี๋ยวรถไฟหน่อยประมาณเนี่ย
หน่อยแห้งโอ้โหเห็น สิริก็เงียบแคบเลยนะสิรินอนหลับแล้วก็สิริก็ได้ ไม่ยอมคุยไม่ยอมพูดยอมจาชัยบาดาลเพชรบูรณ์ ผมจะแซงรถคันนี้เข้าทุกของนะ ไก่ย่างวิเชียร โอ้ข้าวโพดตัวนี้เขาปลูกต้นข้าวโพดขายเปล่า เขาต้องเกี่ยวต้นข้าวโพดขายเนาะเป็นลักษณะนี้ เกี่ยวต้นไปทำอาหารสัตว์ ก็ปลูกข้าวโพดเอา เอาต้นไปทำอาหารสัตว์นะเนาะ ลักษณะ หมายเลขถนนสองหนึ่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 ง บริษัทอะไรตรงนี้ รถสิบล้อ พามาชมถนนฝั่งนี้ <laughs> ไม่เคยมา ไม่เคยมาก็เลาะ พาแม่บ้านเลาะ ไม่ไปก็ไม่เห็น ไม่เคยเห็นก็ไม่ไป ไม่เคยเห็นก็ไม่รู้ เราก็ต้องไป ให้เช่า ให้เช่า ตึกให้เช่า ว่าต้นนี้ดอกแดงๆนี่ก็เรียกดอกไอ้ไอ้นั่นนี่วะ ดอกอะไรวะ ดอกแดงเต็มต้นเลย ตอนนี้สร้างตึก
อีกแปดร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งสามหก ถนนหมายเลขหนึ่งแปดสองแปด
เลี้ยวขวา หนึ่งสามหกอะไรของเขาเจ็ดแปดสอง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งสามหก ถนนหมายเลข
ขายอะไรวะน่ะ
หนึ่งแปดสองแปด
มะม่วงเหรอ มะม่วงขายไงอ่ะ มะม่วงขายไงยี่สิบเอาถุง อ่า กินมะม่วง กิน
ได้กินมะม่วงแล้ว ไม่ใช่ร้อนแล้วเหรอโทรศัพท์เรา กี่นาทีแล้วเนี่ย
เอา
ได้กี่นาที ดูเวลา
เอาผักเอา
ดูเวลา บันทึกภาพ ตรงไหน เอามันขึ้นตรงนี้เนี่ย สิบสี่นาที
อร่อย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข หนึ่งสามหก อีก สิบสอง กิโลเมตร
เมื่อกี้ stop ไว้ว่ามันจะนานไปหน่อย ก็เลย stop ไว้ <laughs> เลี้ยวขวา สิริให้เลี้ยวขวามานี่จะไปไหนต่อสิริเอ้ย มาตามรอยสิรินะฮะมัน สิรินำทาง สิรินำทาง ไปไหนมาไหนไม่มีอะไรพึ่งคุณนายอย่างเดียว ถ้ามาโดยไม่มีคุณนายนี่โหลำบาก รถคันนั้นทำไมจอดรถออกมาถนน หรือเขาจะออกถนน นึกว่าเขาจอด เขาจะไปอ่ะ
บอกนี่นะงง
รถ รถเล็กเราต้องแซงซ้าย
เดี๋ยวโทรมาใหม่
อีดาว
ห้าเนี่ย อืม ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ย ใช้ พี จี เอส อยู่อีห่ามึง ด่าเลย ว่ามันเคยกินออกเลย
เป็นเนี่ยเป็นรูปรถป่ะ กินถึงรูปรถ เมื่อกี้แม่บ้านพูดไม่เพราะขอโทษขออภัยนะครับ
ลืม
<laughs> ลืมว่าอัดวิดีโออยู่
หรือ บ่ได้ว่าไผเด้อว่าคนที่โทรมา น้องเจ้าของ
จะเดินทางไป เพชรบูรณ์ ใน จี พี เอส ก็บอกว่าเหลืออีกยี่สิบนาทีนะ ทำไมต้องให้เขาแซงซ้ายล่ะครับ รถป้ายกรุงเทพนะเนี่ย คนกรุงเทพบ่เคยมาเลยขี่รถช้า <laughs> กิโล
อ่าเขา
กิโลที่ยี่สิบแปด
ดูหน้าตาไม่ใช่คนเพชรบูรณ์
อืม ขี่รถแบบสบายใจ
อย่างนั้นแหละปลอดภัย อุ้ยเขาเห็นอีหยัง ขอบ
สร้างบ้านเขาเรียกบ้านพักตากอากาศ นานๆมานอนที เป็นบ้านพักตากอากาศ พัฒนานิคม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โทรศัพท์ร้อน ขอบคุณครับที่รับชม